พลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์เสนาธิการกองทัพภาคที่ 1 ในฐานะโฆษกกองทัพภาคที่ 1 ค่ะ เปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนบริเวณบ้านหนองจาน หนองย่าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีมวลชนชาวกัมพูชารวมตัวแสดงออกกดดันทหารไทย ภายหลังคำสั่งของนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ที่ให้เจ้าหน้าที่ติดป้ายแจ้งเตือนให้ 170 ครัวเรือนชาวกัมพูชา ที่รุกล้ำพื้นที่ของไทยย้ายออกจากพื้นที่พลตรีสุรวิทย์บอกว่าการรวมตัวของมวลชนชาวกัมพูชา มีทั้งเด็กผู้หญิงและผู้สูงอายุที่มาแสดงออกในพื้นที่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหนือความคาดหมาย และขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเรียบร้อย ไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น พร้อมกันนี้ค่ะโฆษกกองทัพภาคที่ 1 ยังย้ำว่า หากมีการฝ่าฝืนคำเตือน หรือทำลายป้ายที่ติดตั้งอยู่ในพื้นที่ของไทย เช่นในกรณีที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้กับรั้วลวดหนามฝ่ายไทยจะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่ละเว้น เตรียมใช้กฎหมายดำเนินคดีหากยังเพิกเฉย หากชาวกัมพูชายังไม่ย้ายออกจากพื้นที่ตามคำสั่งเตือน จะมีการพิจารณาบังคับใช้กฎหมายไทย ซึ่งครอบคลุมหลายฉบับค่ะโดยโฆษกกองทัพภาคที่ 1 บอกด้วยว่า ทหารไทยไม่ต้องการใช้กฎหมายกับประชาชนชาวกัมพูชา แต่หากยังมีการฝ่าฝืน เช่นการเข้ามารุกล้ำพื้นที่ หรือทำลายทรัพย์สินของทางราชการ ก็จะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด ตามกฎหมายภายในราชอาณาจักรไทย โดยทางกองทัพได้มีการประสานกับฝ่ายกัมพูชา เพื่อให้เข้าไปจัดระเบียบ และควบคุมประชาชนของตนเอง ไม่ให้เข้ามากระทำผิดในเขตแดนไทยค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN